สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาต่อลวดไฟฟ้าเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านเกษตรด้านใดก็สิได้เด้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ไปหากันไปต่อลวดไฟฟ้าล้อมงัว ให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ มือใหม่ผู้ที่บ่รู้ก็สิได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะชมกันเลย สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สบายดีฟาร์มสั่งเครื่องช็อต ลวดไฟฟ้ามาเด้อค่ะเด้อมันเป็นโซลาร์เซลล์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า นั่นเห็นบ่ เป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าโคลาโซลาร์เซลล์สั่งมากก็ พันกว่าบาทพี่น้องบ่ถึงสองพันก็สิมีหลายอย่างก็สิมีหม้อแบตเตอรี่ แล้วก็สิมีแผงไฟเนาะค่ะเนาะแผงไฟโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่เก็บไฟแล้วก็ตัวแปลงไฟสิมีตัวนี้มาให้เรียบร้อยพี่น้อง นี่แหละเพิ่นสิมีมาให้หมด ขาดตั้งแต่ลวดเท่านั้นเด้อพี่น้องขาดแต่ลวดเฮาก็ไปซื้อเอาลวดประมาณห้ากิโลนี่แหละจ้ะพี่น้องได้ห้าไร่ถ้าผู้ผู้ใดบ่เชี่ยวชาญปานใดก็ ซื้อประมาณหกกิโลนี่แหละครบสุดพี่น้องเนี่ย แล้วเฮาก็สิไปทำการต่อให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อบาดนี้ไปไปเบิ่งไปชมวิธีการต่อได้เลยค่ะพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็นการสิมาต่อไฟเนาะพี่น้อง เฮาก็ เอาไม้นี่ ใส่กับลวดเรียบร้อยล้อมไว้แล้วห้าไร่พี่น้อง แต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือสบายดีฟาร์มบ่เคยเฮ็ด ก็เลยเอาไม้เป็นมาล้อมพี่น้อง เอาไม้เป็นมาล้อมแล้วบ่ได้ผลเด้พี่น้องบาดเนี่ย ไฟสอดนะคะพี่น้องเพราะว่าไม้มันเป็น สิบอกพี่น้องว่าให้พี่น้องเอาไม้ที่ไม้ตายเด้อค่ะเด้อไม้ตายอันนี้ไม้เป็นบ่ได้ค่ะบ่ได้พี่น้องผิดพลาด <laughs> บาดนี้พี่น้องเอาไม้เอาไม้ที่มันตายเนี่ย มาตอกลงดินเด้อพี่น้องไม้เป็นจังสิบ่ถูกเด้อค่ะพี่น้องบ่ถูกบ่ถูกสบายดีบ่ถูกเด้อค่ะ บาดนี้ก็สิสาธิต วิธีต่อให้ให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม้เป็นนี่ก็ผิดพลาดแล้วนะคะบ่ถูกเด้อค่ะพี่น้องบอกเลยว่าให้เอาไม้แห้งเด้อจ้ะแห้งเท่าใดแห้งดีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มันสิได้บ่สดนะคะพี่น้อง ไปทั่วเลยค่ะเฮาเอาถุงมัดค่ะถุงเศษๆของเฮาที่ใส่เอาหงอาหารมา ก็เอามามัดไว้ล้อมไปพี่น้องเฮ็ดให้เสร็จ ทุกอันเฮ็ดให้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เริ่มมาต่อไฟ ไฟนี่สิเป็นไฟโซลาร์เซลล์เพิ่นสิมี อ่าแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีหม้อ ปรับไฟแล้วก็มีแบตเตอรี่ให้มีครบทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง พอต่อแล้วไป ตัวแล้วแล้วก็สิเป็นการล่องไฟเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เป็นมันล่องไฟ
มีพ่อบ้านเราบอกว่ามีสนวนสนวน
ล่องไฟคันไฟเขาบ่เขามันดัง
สนวนร่องไฟแม่นบ่
คันไฟบ่เขามันสิบ่ดังคันไฟเขามันดังตัด
อืม ตรงนี้สิเป็นสนวนร่องไฟเด้อพี่น้องพ่อบ้านเพิ่นว่า พ่อบ้านพ่อบ้านเราสิขีบไปเบิ่ง
ไฟส่องแสงสิดัง
สิลองขีบไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมติว่าไฟเข้าพ่อบ้านเราว่ามันสิดังว่าซั่น ก็เราก็สิลองทำการเปิดลองเบิ่ง ถ้าสมมติว่าคันไฟเข้าก็สิดังตัดตัดเพิ่นว่า ให้เราลองเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขั้วบวกขั้วลบ
ดังดัง แง่อะไรเนาะ อ่ะตัด ตัด
จ้ะสิมีสีดังแล้วพี่น้อง สีดังอื้ออื้อคือเขาทำงานนะคะพี่น้องความ
เขาทำงานแล้ว
ความแห้งความ ความแห้งความบ่แห้งกับปรับตรงนี้เนาะ
งานไง
ปรับตรงนี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง
อย่างนี้ไป
ไฟมาแล้วค่ะนี่ตัวนี้ เพราะว่าเราเป็นคนเฮ็ดเราเป็นคนสั่งเนาะค่ะเนาะสั่งจากเพจพี่น้อง คันเพจใดกะทักสบายดีฟาร์มมาได้เด้อค่ะบ่ถึงสองพันไหมพี่น้อง พันเท่าไรล่ะพันเท่าไรวะพันแปดร้อยเก้าสิบวางสิล่ะพี่น้องเพิ่นมีให้ครบหมดทุกอย่างค่ะ นี่แหละค่ะ
สิดังตัด ทัน ทันน่ะเห็นบ่มันสิเข้า
แล้วเราก็สิเอาทำการสิเอาลวดมาต่อบ่บัดนี้ ถ้าเราปล่อยงัวเราก็สิเอาลวดมาต่อกันเด้อพี่น้อง สิทำการล่องไฟเด้อพี่น้องสิเอางัวเข้ามาเด้อเด้อค่ะบัดนี้ แต่ว่าตัวหนึงกระโดดข้ามแล้วค่ะพี่น้องทายบ่ทัน เข้ามาเข้ามาสิล่องไฟค่ะพี่น้องสิล่องไฟ อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งหญ้ามาเบิ่งหญ้า มาเบิ่งหญ้าดูหญ้าอีหยังมาหลายแต่พี่น้อง หญ้าหลายคักหญ้าหลายคัก ล้อมลวดปล่อยงัวเลย บัดนี้เฮาก็สิปล่อยงัวเข้าแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ งัวก็สิกินสบายเพราะว่าเขาเคยถือกไฟล้อมงัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งในเด้อค่ะเด้อเพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งแจ้งเตือนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สบายมื้อนี้ก็ปล่อยงัวพี่น้องงัวเฮานี่ก็สิย่างกินอยู่แน่ การปล่อยงัวที่มีลวดล้อม มันก็สิสำบายแนวหนึ่งคือว่ามันบ่เกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุแนวใดติอุบัติเหตุก็คือเสือกนี่สิพันคอพันขา พันต้นไม้พี่น้องเฮ็ดให้งัวนี่ล้ม เฮ็ดให้งัวของกัน มันสิเกิดอุบัติเหตุ ให้เป็นอันตรายคือว่างัว สิเสียชีวิตได้แล้วก็งัวเข้าห่มบ่ได้นะแม่พี่น้องบางที่บางที่เฮาก็สิยากเนาะมีกิจการบ้านเมืองอิหยังเฮาก็สิไปเฮ็ดงานเฮาก็สิลืมงัวไปหรือว่าเฮาฮ้อนเฮาก็บ่มา มายามใดก็ได้ดอกจังซี่แหมพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิปล่อยงัวให้เขากินตามสำบายใจเขามีโฮมเขาก็สิไปเข้าโฮมได้พี่น้อง แล้วก็เรื่องน้ำอย่าลืมเด้อพี่น้องเรื่องน้ำเฮาตักน้ำใส่ร่มไม้ไว้เพื่อล่องัวเข้าไปเข้าร่มพี่น้อง เฮาบ่มาเบิ่งกะสร้างแต่ว่า งัวเขานี่เคยถูกช็อตแล้ว ถ้าตัวใดที่ยังยากอยู่ ให้พี่น้องจูงเขาไปเอาดังเขาไปน่ะเอาดังเขาไปจู้กับลวดเด้อพี่น้อง เฮ็ดจักเทื่อสองเทื่อเขาก็ย้านแล้วพี่น้อง เอาดังเขานั่นน่ะไปซอดเด้อพี่น้องเด้อเอาดังเขาไปจู้ใส่ลวดตัวใดมันยากนะพี่น้องเฮ็ดจังซั่นเลย เฮ็ดจักสองสามเทื่อมันก็ย้านพี่น้อง มันก็สิจำต่อไปมันก็สิบ่มา อ่าลุยลวดลุยหยังเฮาให้ลวดเฮาเสียหายเพราะว่าเขาย้านแล้วเด้พี่น้องเอาจู้ดังเด้อพี่น้องเอาจู้ดังบ่แม่นการทรมานสัตว์ดอกแต่ว่า มันบ่เฮ็ดให้เฮาเสียเวลาในการที่ว่าเฮาบ่ได้มาเฝ้าพี่น้อง เรื่องน้ำนี่แหละ เรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยพี่น้องต้องตักน้ำไว้เด้อค่ะเด้อตักน้ำใส่กะละมังไว้ ใส่ถังไว้แยกกันไว้เพื่อว่าตัวใดย้านตัวหนึ่งตัว มีตัวร้ายเฮาก็งัวตัวนั้นเขาก็สิไปกินทางใหม่จังซี่แหมพี่น้อง ตักแยกไว้ใต้ต้นไม้ไว้แต่ละต้น ถ้ามีสระน้ำก็ดีเฮาก็ตักขึ้นไว้เพราะว่างัวน้อยเพื่อว่างัวน้อยเฮานี่เขาสิลงกินน้ำบ่ได้บางตัวก็ลงกินได้ก็ดีไปถ้าตัวใดบ่กล้าลง เฮาก็ตักน้ำไว้ให้พี่น้องแล้วก็ งัวนี่อย่าให้เขาไปติดลมสระน้ำถ้าสระน้ำหม้องใดที่มีลมหลายๆ พี่น้องพยายามตักน้ำไว้เด้อพี่น้องตักน้ำไว้เลย เพื่อป้องกันการเสียหายถ้างัวติดลมนี่พี่น้องขึ้นบ่ได้เด้ ต้องได้เอาคนไปช่วยหลายๆหรือว่าเอาลวกไปดึงพุ่นเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดา งัวเฮาก็สิกินตามสำบายใจจังซี่ล่ะพี่น้องบ่ต้องใส่หัวอาหารดอก หญ้าหลายหลายพี่น้องนี่เอามาล้อมไว้เพราะว่าเฮาบ่ได้มา อ่าหม้องนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เฮาล้อมไว้แต่หน้าสวนแม่นบ่พี่น้องหม้องที่มีอั่นกระท่อมแล้วก็หม้องที่มีคอกเขาแม่นบ่ตรงนี้เฮาเพิ่งมา ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเฮาเพิ่งมาเฮาก็มาปล่อยใส่กะกะว่าสงกรานต์นี่ก็สิเอาเขามาไว้นี่ล่ะพี่น้อง มันสิมีร่มไม้หลายเฮาก็สิล้อมไว้ ตามร่มไม้ทุกหม้องทุกที่ เขาก็สิกินอย่างสำบายใจงัวก็สิร่าเริงแจ่มใสแล้วเขาก็สิอ้วนจังซี่แหละแม่พี่น้องอ้วนท้วนสมบูรณ์ ก็วิธีล้อมลวดก็เป็นอีกวิธีหนึ่งพี่น้องแต่ว่าหม้องสวนเฮานี่มันก็สิอุดมสมบูรณ์แหน่เฮาเฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ ฟางอีหยังก็บ่ได้อัดพี่น้องเขาก็สิกินไปนำอยากกินฟางเขาก็สิกินไปอยู่นี่ก็มีฟางพี่น้อง ฟางข้าวเจ้าเขาก็กินไปแล้วก็หญ้าก็กินไป แต่ว่าวิธีล้อมลวดอีกวิธีหนึ่งอย่าลืมเด้อพี่น้องไม้ง่าไม้นำข้างๆให้ถางออกเด้อค่ะเด้ออย่าให้ง่าไม้ขึ้นมาหาลวด เพราะว่าง่าไม้เป็นนี่อาจสิเฮ็ดให้เครื่องเฮาช็อตได้เด้พี่น้องให้พยายามให้ เฮ็ดให้แปลนลิ้นแล้วก็ สิมีถุงขาวนี่มาห้อยตลอดไว้ให้งัวเฮานี่เห็นหรือว่าให้คนเห็นคนสิบ่ได้ลุกล้ำเขตอาณาเขตของเฮาเนาะ งัวเฮาก็สิกินอย่างสำบายงัวผู้อื่นก็เข้ามาบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าเฮาล้อมไว้แล้ว พวกเครือพวก เถาวัลย์ต่างๆนี่ ก็สิบ่มีเด้อพี่น้องบ่เกินสามมื้อเขากินหมดแอดแลดพี่น้องเฮาบ่ได้ทำการเผาให้เสียระบบนิเวศงัวน้อยก็กินไปนำงัวใหญ่เด้อพี่น้อง เนี่ยกินไปต่อไปนี่เฮาก็สิมี แม่แม่ท้องนี่คลอดอีกเจ็ดตัวพุ่นเด้พี่น้องภายในปีนี้เด้ เพราะว่างัวเฮานี่สิสองเดือนก็สิได้เป็นสัตว์แล้วก็ทำการ ผสมผสมแล้วก็ท้องเลยว่าเฮามีสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะเฮามีสมุนไพรดีเฮาก็ให้กินหลังคลอดเลยหรือว่างัวสาวสิบหก สิบเจ็ดเดือนนี่เฮาก็ให้กินเลย ชุดหนึ่งก็ตอนนี้ก็มีห้าซอง ชุดหนึ่งเฮาก็ให้กินไปตามสำบายใจจังซี่ล่ะเขาก็มีลูกทุกตัวแล้วพี่น้องลูกสองเดือนลูกสองเดือนแม่ก็ท้องแล้ว เดือนกว่าๆจังซี่แหมตอนนี้ก็ลูกเขาก็ กินอย่างสำบายใจแล้วพี่น้องแม่ก็ท้องก็เริ่มอุดมสมบูรณ์ เนาะพี่น้องเนาะท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะเด้อเพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใด สิได้เด้งให้เบิ่งจ้า